หมาแก่ซวยซ้ำรอยแกนนำแดงคุกสองปีคดีดักฟังลุงบ้านป่าเปิดเกมเอาคืนตัดขาดบ้านจันทร์ส่องหล้าปล่อยคลิปชั้นสิบสี่ล้มทั้งกระดานจากที่นายไพบูลย์ค่ะมือกฎหมายพรรคพลังประชารัฐคนสนิทของลุงบ้านป่าเดินหน้าเอาผิดนายดนัยหรือว่าหมาแก่ที่ทำการปล่อยคลิปเสียงซึ่งว่ากันว่านี่คือการเปิดฉากเอาคืนของสองขั้วอำนาจล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวต่อปฏิบัติการเช็คบินโดยอดีตแกนนำมวลชนคนสำคัญทั้งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะอย่างมีนัยยะสำคัญทำให้ต้องย้อนเรื่องราวค่ะไปในช่วงวันที่ สิบสาม กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยอดีตแกนนำคนเสื้อแดงนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live ช่วงหนึ่งค่ะก็บอกไว้อย่างน่าสนใจว่าในสัปดาห์ต่อไปอาจจะเกิดสถานการณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเอาคืนโดยการปล่อยคลิปชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจและพรรคร่วมประชุมตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าโดยอดีตแกนนำคนเสื้อแดงได้มีการย้อนเหตุการณ์ค่ะในเรื่องของการเปิดคลิปเสียงในช่วงการชุมนุมที่มีการประท้วงที่สนามหลวงว่าต้นนายณัฐวุฒิใสเกลือและนายจักรภพเพ็ญแขถูกคดีดักฟังในกรณีเปิดคลิปเสียงและศาลอาญาก็มีการตัดสินลงโทษสองปีแต่ให้รอลงอาญาดังนั้นห้าคลิปหลุดที่ม้าแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์นำมาเผยแพร่ผ่านรายการย่อมมีความสุ่มเสี่ยงกับข้อหาดักฟังนอกจากเชื่อมั่นในบารมีของคนใหญ่คนโตที่หนุนหลังอยู่จึงกล้าเสี่ยงหมาแก่ดนัยนำคลิปมาเปิดถ้าไม่คิดอะไรก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงที่สุดหรือถ้าคิดอะไรแบ็คใหญ่ต้องพอสมควรหรืออาจจะไม่เข้าใจว่าเคยมีกรณีในลักษณะอย่างนี้มาแล้วดังนั้นคดีนี้สุ่มเสี่ยงที่สุดกรณีเข้าข่ายข้อหาดักฟังแล้วทำให้เชื่อจนเกิดความเสียหายนายจตุพรค่ะกล่าวพร้อมกับมีการคาดว่าวันนี้บิ๊กป้อมไม่รู้จะกินข้าวกับใครเพราะหวั่นว่าจะกลัวถูกบันทึกเสียงพูดคุยอย่างไรก็ตามนายจตุพรค่ะก็ได้มีการวิเคราะห์การได้มาของห้าคลิปหลุดว่ามีความน่าจะเป็นไปได้และก็เกิดขึ้นทั้งสามลักษณะคือใช้เทคโนโลยีดักฟังหรือการใช้มือถือบันทึกการพูดคุยและคนอายุมากมีปัญหาการได้ยินจึงจำเป็นจะต้องเปิดลำโพงมือถือเสียงดักคุยกันแล้วก็ถูกคนแอบบันทึกเสียงซ้ำซ้อนอีกทางหนึ่งในสถานการณ์คลิปเสียงนั้นคาดว่าพลเอกประวิตรต้องคิดอ่านตอบโต้เช่นกันสิ่งสำคัญอาจจะมีการนำคลิปเสียงบ้านจันทร์ส่องหล้าหรือชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจขยับขึ้นมาเปิดเกมเอาคืนอย่างมีนัยสำคัญก็ได้เชื่อว่าสัปดาห์ต่อไปจะมีการขยับในเรื่องชั้น สิบสี่ ผมใบ้หวยชวนติดตามให้ก่อนดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จะฉมังในแต่ละเรื่องราวส่วนจะเป็นวันใดของสัปดาห์หน้าก็ไปดูกันเพราะว่าหลังจากนี้ต้องเอาคืนดูเหมือนจะมากกว่านั้นรอบนี้ถ้าไม่ลงมือเลยคนก็จะหมดความเคารพนับถือกลายเป็นคนกระจอกงอกง่อยโดยฉับพลันนอกจากนี้นายจตุพรค่ะยังเชื่อว่าคนอย่างพลเอกประวิตรสร้างบูรพาพยัคฆ์ขึ้นมาได้คงไม่ใช่คนแบบหมูหมูที่จะให้ใครมาลูบคมได้ดังนั้นเมื่อเลือดขึ้นหน้าคงต้องติดตามการเอาคืนรวมทั้งคาดว่าคลิปที่หมาแก่ดนัยจะเปิดยังมีอีกมากเช่นกันจากนี้ไปสถานการณ์การเมืองจะร้อนแรงขึ้นทั้งที่คนสองบ้านนี้ต่างก็พึ่งพากันมาด้วยดีและยาวนานเมื่อตอนนี้ไม่เผาผีกันความรุนแรงย่อมตามมาด้วยอีกอย่างถ้าพลเอกประวิตรยังเป็นเสืออยู่ก็ต้องออกฤทธิ์แต่เสือไม่แสดงอาการฟูมฟายแม้เจ็บก็ต้องเลียแผลให้แห้งแล้วมาปฏิบัติการเอาคืนมุมมองของผมแบบนี้ไม่ได้ยุยงอะไรใครแต่มันเหมือนถูกลบเหลี่ยมแบบนี้โดยการดักฟังและเอามาเผยแพร่มันยิ่งกว่าย้ำเกียรติกันมากที่สุดโดยการดักฟังทางคดีหนักอยู่แล้วซึ่งทางราชการจะนำมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจตรวจสอบเป็นเรื่องๆไปถ้ามาดักฟังกระทั่งคุยกับผู้หญิงแล้วถือว่าหนักขึ้นและถ้าปล่อยให้ดักฟังเกิดขึ้นประชาชนจะไม่ปลอดภัยอย่างไรก็ตามค่ะนายจตุพรก็ยังมีการย้ำทิ้งท้ายด้วยว่ากรณีคลิปหลุดของพลเอกประวิตรอย่างมากก็แค่เสียคนและก็จะพังช้ากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านจันทร์ส่องหล้าและเรื่องชั้นสิบสี่ซึ่งนั่นจะสร้างความเสียหายให้รวดเร็วและพังทั้งกระดานเลยอีกอย่างหากผลตรวจสอบของแพทยสภาออกมาบรรจบกันด้วยแล้วจะยิ่งเกิดความเสียหายรุนแรงรวดเร็วขึ้นโดยเชื่อว่าการอยู่กับคนโกหกซึ่งหน้าและถูกจับได้แล้วยังอธิบายสิ่งที่เป็นเท็จให้เป็นความจริงแล้วย่อมอยู่ประเทศนี้ด้วยความยากลำบากยิ่งขึ้นดังนั้นความจริงต้องถูกเปิดและความจริงชั้นสิบสี่ย่อมเป็นเรื่องใหญ่บ้านป่ากับบ้านจันทร์สองล่าสนิทกันมากวันนี้ไม่เหลือเยื่อใยกันเลยดังนั้นหากวันใดยังไม่มีความเด็ดขาดยังอาลัยอาวรณ์กันอยู่ย่อมเป็นกรณีศึกษา พาเจ็ดเสือบอร์ดกลาโหมผบ.ทัพยึดเสียงข้างมากปลัดกลาโหมเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ จับตาพลเอกณัฐพลน้องบิ๊กตู่เลือกยืนฝั่งทักษิณหรือกองทัพจากที่วันนี้ค่ะ สิบหก กันยายนนายภูมิธรรมจะมีการเข้ากระทรวงกลาโหมในโอกาสเข้ารับตำแหน่งก็จะมีพิธีค่ะตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพท่ามกลางการจับตาบอร์ดเจ็ดเสือและการผนึกต้านของเหล่าทัพต่อเพื่อนเตรียมทหารรุ่นสิบของทักษิณที่ถูกส่งเข้ามาโดยการรายงานค่ะระบุว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการลงนามค่ะเพื่อที่จะตั้งเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่สิบของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือพลเอกไตรศักดิ์อินทรรัศมี อดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่วนที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นพลเอกวรวิทย์ชินะนาวินก่อนหน้านี้ทีมข่าว The Truth ค่ะก็ได้มีการรายงานไปแล้วว่ามีคำสั่งกระทรวงกลาโหมในยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยพลเอกยุทธศักดิ์สสิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการแต่งตั้งค่ะพลเอกวรวิทย์เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและถัดมาเพียงหนึ่งปีค่ะเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อของพลเอกวรวิทย์ก็ยังคงเหนียวแน่นค่ะโดยมีรายงานระบุว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นก็ได้มีการแต่งตั้งค่ะพลเอกวรวิทย์ให้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกครั้งนี่เองค่ะที่ทำให้เห็นภาพของนายทักษิณในกระทรวงกลาโหมว่าไม่ได้มีเพียงแค่นายภูมิธรรมคนเดียวซึ่งก็ต้องมีการจับตาการทำงานค่ะและก็ความเคลื่อนไหวภายในกระทรวงและก็กองทัพด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการแต่งตั้งยกย้ายและการแก้ไขกฎหมายป้องกันการรัฐประหารที่จะต้องมีเสียงของกรรมการสภากลาโหมในการลงมติวาระต่างๆสำหรับกรรมการสภากลาโหมหรือว่าบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมทางทีมข่าว The Truth ค่ะก็พบว่าเป็นคณะกรรมการแต่งตั้งยกย้ายชั้นนายพลของกระทรวงกลาโหมประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะก็คือพลเอกชนิชนกสังขจันทร์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็คือพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีส่วนผู้บัญชาการทหารบกค่ะตามโผก็คือพลเอกพนาแคล้วปอทุกผู้บัญชาการทหารเรือตอนนี้ยังไม่สรุปว่าเป็นใครผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะก็คือพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล หากดูสัดส่วนนะคะก็จะเห็นว่าผบ.เหล่าทัพถ้าผนึกกำลังกันก็จะมีถึงสี่เสียงมากเกินครึ่งไปแล้วแต่สาระสำคัญค่ะที่ทีมข่าว The Truth อยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คืออีกสองเสียงที่เป็นคนจากกองทัพเองจะโหวตหนุนฝั่งไหนกันแน่นั่นก็คือปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะพลเอกชนิชนกและก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ดังนั้นค่ะทีมข่าว The Truth จึงพามาทำความรู้จักกับสองเสียงสำคัญในเบื้องต้นเริ่มจากเมื่อวันที่ สิบ กันยายนค่ะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้นายทหารรับราชการตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรวม เจ็ดร้อยหกสิบห้า รายชื่อตำแหน่งสำคัญซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็ปรากฏชื่อของพลเอกชนิชนกสังขจันทร์รองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี สำหรับพลเอกชินชนกค่ะหรือว่าบิ๊กหนุ่มเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยแปด อายุปัจจุบัน ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นเตรียมทหารค่ะรุ่นที่ ยี่สิบสี่ จปรสามสิบห้า โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ เจ็ดสิบห้า บิ๊กหนุ่มค่ะเติบโตจากเหล่าทหารราบผ่านตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยทหารราบยานเกราะกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์เคยเป็นหัวหน้านายทหารค่ะฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยส่วนคนที่จะรับไม่ต่อจากบิ๊กหนุ่มค่ะหากดูจากโผทหารปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกเจริญชัยหินเทาผบทบค่ะได้มีการเสนอชื่อพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ค่ะผู้ช่วยผบทบเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมจ่อขึ้นเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้อีกคนค่ะที่ต้องมีการขีดเส้นใต้หลายเส้นเลยนั่นก็คือบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ ค่ะซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกับพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์แล้วก็เคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนายสุทินคลังแสงและก็ที่มีการร่ำลือกันหนาหูค่ะที่บิ๊กเล็กสามารถก้าวเข้ามาสู่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้เพราะเป็นน้องรักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีบิ๊กเล็กค่ะเคยมีการทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์มาอย่างยาวนานมีตำแหน่งสำคัญค่ะเช่นหลังการทำรัฐประหารเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้รับมอบหมายค่ะให้เป็นหัวหน้าส่วนอำนวยการสำนักงานเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจากนั้นค่ะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ดังนั้นเองค่ะก็ต้องมีการจับตากันต่อไปค่ะว่าบิ๊กเล็กจะเลือกอยู่ฝั่งไหนหากต้องลงคะแนนโหวตและจะอยู่กับผบ.เหล่าทัพหรือจะหันไปยืนข้างฝ่ายการเมืองอย่างนายภูมิธรรมกันแน่